อะดึงดึงตะอะดึงดึงตะอะดึงดึงตะดึงดึงดึงตะ ฮะ เอ๋ย อะอะไรคะ อะดึงดึงตะอะเคาะบอลแล้วนะดึงดึงตะดึงดึงตะอะดึงดึงตะอะดึงดึงตะดึงดึงดึงตะปลงปลงปลงปงชิงปังปังชิงชิงปังปังชิงปังปังชิงชิงปังปังชิง ไหนใจดี อันนี้สีเขียว อันนี้สีชมพู อ่ะใจดีหยิบสีเขียวให้แม่สิลูก ให้หยิบสีเขียวสิคะ อ่ะหยิบบอลสีเขียวหน่อยแล้ว ปลงปลงปลงปงชิงปังปังชิงชิงปังปังชิงปังปังชิงชิงปังปังชิงปังหยิบสีเขียวให้ก่อนแล้วหยิบบอลสีเขียวให้ก่อนแล้ว หยิบบอลสีเขียวให้แม่หน่อย ไม่หยิบเลย ฮะหยิบบอลสีเขียวให้หน่อยนะ หยิบบอลสีเขียวให้ก่อน หยิบสีเขียวให้หน่อยเร็วๆหยิบบอลสีเขียวให้หน่อย ไม่เก่งเลย อันนั้นเรียกสีชมพูค่ะ อันนี้เรียกสีชมพูนะคะ อ่ะใครชื่อใจดียกมือขึ้น ว้าว เก่งที่สุดเลยค่ะ อ่ะ bye bye ก่อนเร็ว bye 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 จุ๊บด้วยจุ๊บด้วย kiss เนาะจุ๊บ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  ไปแล้วค่ะ